โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยทุกท่านครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire นั่นเองครับผมโอ้โห เอาเลยเว้ย เอาอีกแล้วนะครับวันนี้วันที่ผมเสียตุยเสียตังค์อีกแล้วเช่นเคย <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับที่เราจะเติมให้คนที่เรารักนะครับผมนะก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะครับผมนะแล้วก็จะได้รีวิวชุดใหม่ไปในตัวนะครับผมชุดที่เขาอยากได้ในวันนี้ก็คือ เอ่อมันจะเป็นชุดเอ่อสตรีมเมอร์นะผมสาวตัวท็อปนั่นเองนะผมนะชื่อเอ่อถือว่าออกในเป็นสาวสกิมมิ่งช่วยสาวแบบออกในประมาณเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ สตรีมเมอร์นะผมนะอ่าก็ชุดนี่คือแบบบอกเลยว่าสวยงามแบบรวดเร็วทันจุยนะผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อปรับกราฟิกให้มันสูงสุดหน่อยละกันนะผมจะได้เห็นชุดแบบว่ามันสวยขนาดไหนนะครับอ่ะลองดูเนาะ มันก็จะคมงามๆแบบนี้เลยนะครับนี่ดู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 การตาของขยับเอ้ยเพิ่งสังเกตว่าตาของตัวตัวเกมเนี่ยมันขยับได้ด้วย เฮ้ยไม่ใช่กินแล้วไม่ใช่เกมดินน้ำมันที่เรารู้จักแล้วทุกคนเลยตามขยับตามแล้วผมโอ้โห เพิ่งรู้เนี่ยอ่ะแล้วก็ถ้าได้ดูเนี่ยก็ถือว่าสีสันสวยสดงดงามกันเลยทีเดียวนะครับผมนะอ่ะเราไม่ต้องพูดเยอะผมแพ็คที่เราจะเติมในวันนี้ก็คือ แพ็คพิเศษตรงนี้นะผมนะก็ใส่ได้แค่ชุดเดียวเพราะมีงบแค่นี้นะผมงบจำกัดมีแค่นี้ แล้วผมนะโอเคเราไปเติมกันเลยดีกว่าผมแล้วเจอกันตอนที่เติมมาเสร็จนะผมนะไป โอเคเสร็จเรียบร้อยมา เซิร์ฟเลยแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับจัดไปนะครับปึ๊บ เรียบร้อย สินสวยงามกันชัดเจนนะขอสุ่มหน่อยดิ โอ้แปดสิบนะครับอืม แม่งเหมือนกูเลย ก็ได้แล้วนะครับตามที่เห็นเลยนะครับไม่ต้องแปลกใจเสียงอะไรครับแมวเล่นไอ้แม่ผมเล่นกับแมวอยู่ มาเดี๋ยวเล่นตาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเซตที่ผมเอาไปเป็นอีกเซตหนึ่งก็แล้วกัน อ่ะ ไอ้นี่ไม่เกี่ยวไอ้นี่ไม่เกี่ยว เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวละครกัน ตัวละคร ตัวละคร
I never dreamed I would be the king.
I love feeling the wind in my hair.
ผมว่าเอาเป็นตัวนี้ดีกว่าน่ารักดีนี่ เดี๋ยวปรับกราฟิกก่อนกราฟิกสูงขึ้น ประมาณนี้ แล้วก็ ที่เราได้อยู่ไหนนะเดี๋ยวหาแป๊บ นี่ ใส่เต็มยศเลย เนี่ยเอาไปรีวิวเลยนะครับโอ้ถ้าใส่แว่นนี่คือใช่เลยอะ ใส่แว่น แว่นไหนดี แว่นไหนดีแว่นไหนดี อ๋อมันไม่มีแว่นอันนี้เดี๋ยว เฮ้ยอันนี้ก็ได้นะเออนี่ ประมาณนี้ มาเซตที่เล่นก็ประมาณนี้แหละ มีเต่าไหมวะในดีเนี่ย อ่ามีเต่า โอเคไป let's go ครับผมเดี๋ยวเจอกันในเกม
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
มาเข้าในเกมนะ เออ ลงไหนกันดี ผมว่าผมลงคนเดียวดีกว่า รีวิวชุดใหม่นะครับ ขอดูหน่อยสิ แหม ดูทุกมุม ดูยังข้างในดูแม่งหมดนะกูโอ เค
สถานีรางสไลด์อยู่ที่นี่
ไม่แย่ ดูให้หมดครับ ดูทุกซอกทุกมุมถ้าเราไม่ดูทุกซอกทุกมุมเรื่องจะเซิร์ชทำเหี้ยอะไรล่ะใช่ไหมเออ ทาง YouTube กับตัวเกมก็เข้าใจผมด้วยครับผมดูทุกซอกทุกมุมครับ
ได้ปืนแล้ว
แต่ตอนนี้คือขอหาของก่อน โอเค อยากได้ปืนที่มันแบบว่ายังไงอะ เป็นสไนเฮ้ยเจอคนว่ะ โดนไปนะครับปล่อยโดนไปก่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เดี๋ยวเราขอแชทออกไปเมื่อน้อย สะฮือนะ เดี๋ยวดูสิ ไม่รู้ว่ามันไปไหนแล้วนะน่าจะโหนสลิงไอ้โหนอะไรไปแล้ว ยังมีของอยู่ โอเค เราก็จะหาคนไปเรื่อยๆ โอ้ วี เอส พอดีเลยกำลังอยากเล่นอยู่พอดี โอ้ยเฮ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 ้ย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มึงคิดว่ากูจะอยู่ต่อแล้วบ้ากูไปเลยไอ้เหี้ย ไปแล้วเว้ย เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาคิวก่อนเอาคิวก่อนโอ้โห โอเคได้คิวแล้ว โอ้โหอย่างไรเราก็ได้คิวไว้ ถึงจะตายก็เถอะ
ขอของหน่อย
ช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วย
ใครมายืนถ่ายรูปอะไรวะ เออฮือเชื่อผมหน่อยหาฟู ไม่มีใครช่วยเลยนะครับ ไม่ดิเบอร์สองอยากช่วยนะ แต่ว่า ไอ้เบอร์สามมึงถ่ายรูปอยู่ what the fuck ดิเบอร์หนึ่งก็ไม่ช่วยด้วยนะ โอ้โห สุดยอดเลย ขอบคุณมากครับ ตีดีๆแบบนี้หาได้ที่ไหนวะเนี่ย ยังมีพีทโอ้โห เบอร์สองอยากช่วยช่วยไม่ได้ครับ เหรียญบอมมีครับ เอ๊ะเหรียญไม่มี มันขาดร้อยเดียวอ่ะ เออ เบอร์สามอะมัวแต่ถ่ายรูป ช่วยผมหน่อย มาแล้วลงมาแล้ว โอ้โห ตีดีเกิน คือกูก็ไม่อยากจะว่าเบอร์หนึ่งนะ แต่แบบ มึงมีเหรียญมาถึงเหี้ยแล้ววะ มึงอมเหรียญเนี่ย ฮะ รีเซอร์ วี เอส ชุบหน่อยก็ได้มั้งผมว่ามัน มันก็คงไม่ได้เป็นภาระขนาดนั้นหรอกมั้ง กูได้หนึ่งคิวเลยนะเว้ย แต่นี่มีคนปะเนี่ย กลัวมีคนยังเลย
พอเพื่อ
โอเคไม่มี เดี๋ยว
เนี่ย
เอ้า โดนขังซะแล้วนะ ไปแล้วแมวเรา
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ดีแล้วที่ไม่พบไอ้เหี้ย ถ้าเจอนี่กูตายแน่เลย อ่า
ตอน
อ่า นะ
ตอนนี้ อยู่จากกันกันกระดาษ กัน
อ่าก็
ได้ นะโมกันนี่เจ
ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอ อ่า
สอง
อืม
โอโอ ก
<laughs> เอาละไหนดูสิแถวนี้มีคนไม่เอ่ย ที่เริ่มมีคนหวนตามละ ดูซิว่าตานี้เราจะได้ที่หนึ่งไหมเอ้ย
ตามมา
โอ้ย ยืนวงชุบ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
หน้าผมเจอแล้ว หน้าผมเจอแล้ว
พบศัตรูแล้ว
แม่งมีตัวโดด มาอยู่หลังผมอยู่หลังผมตัวหนึ่ง มันโดดลงมา มันอยู่ไหนวะ โอ้โห ปืนก็แรงเกิน สองเม็ดตายเลยเหรอ สองเม็ดอะ ยิงโดนหัวเหรอวะ ขอดูแอนิเมชันได้ไหม โดนยิงไงตาย โอ้โห ดอกละร้อย โอ้โห สุดยอดครับ ดอกละร้อย เนี่ย โอ้ ดอกละร้อยอะครับ แรงเกิน อ่า
ไปที่ตัวกดอัตโนมัติ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอ้ my god โอ้โดนลัดคิวหมดเลยอะไรวะ ช่วยผมด้วย ผมอยู่ข้างบน กระสุนหมดแล้วเนี่ย อ๋อมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น อ๋อยิงโดนด้วยแฮะ
ไม่ชื่อมันเอง
ไม่รู้อ่ะข้อความสิเปล่า ข้อความนี่นะ อ่ะ โอ้ย โอเคเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็วเพื่อนมาเร็ว ปัญหาคือกูจะลงยังไง ปัญหาคืออาจจะลงยังไง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ลงอย่างนี้แหละ อืม โอเคโอเคโอเคอย่างนั้นก็มีเพื่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรแม่
ไม่พอ ไม่พอจริง
อ่า เมื่อคืนก็โหลดนะ ขอยาหน่อยได้ไหมยา ไอ้ไอ้บอมียาเนี่ยไอ้ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้เบอร์หนึ่งเราใจดีกับเราเลยเว้ย ขอโทษที่รอบแรกที่เราด่านายนะ เพราะเพราะพอดีว่าเราเป็นคนขี้ใจร้อน <laughs> เออในสุดเขาก็ทำดีกับเราแล้วเว้ย กูจะไม่ยอมความดีของพวกมึงให้มันเสียเปล่าเดี๋ยวกูช่วยยิงให้น้อง กูบอกเลยตานี้กูมีพลังแหละ ดีมากเลยทุกคน ขอบคุณที่ใจดีกับผมอย่างนี้ ผมจะตอบแทนทุกคนให้ ขอหาก็มันอยู่ไหน อยู่ที่เดิมใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกูไปเองเดี๋ยวกูไปเอง อยู่ที่เดิมใช่ไหมมึงอะ เจอกูแน่ซัด
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เจอละเจอละ นี่ปืนพกเลย นี่ไงเป็นไงล่ะแอบมีอะไรอยู่ตรงนี้จ้าสุดหล่อ กูบอกแล้ว ยายพี่ต้องเอาจริงน้อง เดี๋ยวมันจะหนาว โอเคเดี๋ยวผมขอนี่ก่อนทิ้งกระสุนก่อน ผมว่าผมต้องไปซื้อเกาะว่ะ แล้วกูที่ลงเยอะแยะไม่ลงมาลงอะไรตรงนี้ เพื่อนโดนว่ะไปนึงไปนึง อยู่ข้างบนใช่ไหมเพื่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไปนึงไปนึง เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนเองไม่ต้องกลัว เบอร์หนึ่งช่วยเราแล้วเราก็จะช่วยนายตอบแทน เปิดโดนก่อนเปิดโดนก่อน
ขอบคุณนะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
โอเค ปึ๊บ โอ้ย ไปหนึ่งไปหนึ่ง มาแล้วมาแล้วมันน่าจะมาฝั่งนี้ อันนี้ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน จะไปซื้อเกาะก็ไม่ได้ซื้อเฮ้ย โอเคโอเคโอเคได้อยู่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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเกือบตายเหี้ย โอ้โห กูนึกว่ามาด้านหน้านะเนี่ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เพื่อนเขาเคลียร์กันไป เอาวะ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
โอ้ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง สวยงามสวยงาม เอาวะ โคตรมันเลย
ขอบคุณนะ
เอาละครับจังหวะนี้เพื่อนทำยังไงครับผมแม่งไม่น่าไปคนแรกเลย เอาวะยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ยโห โห เรียบร้อยครับอุ้ย อุ้ยเพื่อนเก่งว่ะเฮ้ยเอาจริงเลยเว้ยตานี้ แจกเหรียญกันไป ขออนุญาตแจกเหรียญนะน้อย แจกเหรียญให้น้องๆมันหน่อย นี่ เฮ้ยเพื่อนโคตรรักเพื่อนเลยอะ
ไปที่คลังแสง
น่าจะไม่ไหววะ ชุบไม่ไหวหรอกวงมันแรงแล้วอ่ะ อ่าวงมันแรงแล้วชุบไม่ได้แล้ว ทำไมเบอร์สามมันเลือดมันไม่ค่อยลดวะ
ขอบคุณนะ
โอ้โห support ดีจัดเลยอะ ถ้ามีแท่งกระโดดน่าจะดีนะแท่งกระโดดไม่มีแล้วแหละ อ๋อ เป็นไงล่ะมึงไอคนปากร้ายที่เธอว่ากลายเป็นเราซะเองแล้วเราก็ตายคนแรก <laughs> ไม่คือผมวิ่งชาร์จไง คือถ้าผมไม่วิ่งหนีไปข้างหน้าก็ตายแต่นั่นแหละครับคุณนึกว่ามันมาข้างหน้าเลยสัตว์ไม่น่าตั้งหัวข้างหน้าเลย ดูงี้ตั้งข้างหลังเลยดีกว่า โอ้เกือบตายนะครับ โอเคดูทรงผมน่าจะไม่ได้เกิดแล้วนะ โอเคงั้นจบเพียงคลิปตัวนี้กันแล้วกันนะผมนะใครที่ชอบเออเออเออใครที่ชอบคลิปวันนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนจอเป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาด อ่าคลิปใหม่เอ้ยคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะผมนะไอ้เหี้ยกูลืมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย โอเคไว้รอบหน้าแล้วกันเดี๋ยวมาแก้ใหม่ รอบนี้ให้เพื่อนมันยิงกันไปก่อนไปแล้วบี ไอ้เหี้ยไม่น่าตายคนแรกเลยกูจบแบบปลายปิด ไปละ
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
พอเราชนะแล้วครับ